เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ ครัมเบิลไข่เค็มก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ตาลูกศรฟ้านะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อใคร อยากรู้ว่าใช้ตัวไหนยังไงนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เนยเค็มลงไป เนยเค็มนะครับ ผมแช่เย็นนะครับ แช่ให้มันเย็นๆนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องแข็งมากนะ ผมใช้เป็นเนยผสมแบบนี้ครับ ที่เขาแบ่งขายเป็นก้อนๆโลละ150 กว่าบาท 160 บาทประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะ จากนั้นก็นี่ครับ ใช้ส้อมยีเนยให้เข้ากับแป้งแบบนี้เลยนะครับ เอาให้เข้ากันเลยนะ เนยต้องเป็นเนยที่แช่เย็นนะครับ ให้มีอุณหภูมิเย็นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังนิ่มอยู่สามารถยีได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเนยอุณหภูมิห้องเนี่ย มันจะเละไป มันจะนิ่มไปนะครับ ใช้เวลานิดนึงในการยีให้เนยผสมเข้ากับแป้งได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเนยกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ ผงไข่เค็มลงไปนะครับ ผงไข่เค็มใส่ไปเลย ผงไข่เค็มนะครับ ผมใช้ตัวนี้ ของ Queen นะครับ ผงไข่เค็ม 100% ตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อันนี้ใช้มือเลยนะครับ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ บีบเบาๆให้มันเป็นก้อนแบบนี้ นะ ให้มันจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ อย่าบีบแรงนะครับ บีบแค่ให้มันพอเป็นก้อน เนี่ยแบบนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนำฟิล์มถนอมอาหารมาแรปไว้ เพราะว่าเนยมันจะดูดกลิ่น เดี๋ยวเวลาเราไปแช่เย็นน่ะ ในตู้เย็นเรามีแช่อย่างอื่นด้วย เดี๋ยวมันดูดกลิ่นเข้ามานี่จบเลย มีปลาลงปลาร้า เป็นครัมเบิลไข่เค็มปลาร้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่เย็นครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ ช็อกโกแลตกันนะครับ ผมก็จะทำการตุ๋นช็อกโกแลตนะครับ อันนี้เป็น ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ 58% เดี๋ยวเราจะตุ๋นนะครับบนน้ำร้อน จะสังเกตว่าให้น้ำเดือดประมาณนี้ แต่ว่าน้ำร้อนจะไม่ถึงก้นอ่างผสมของเรานะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าดาร์กช็อกโกแลตของเราจะละลายดีนะครับ ตอนนี้ดาร์กช็อกโกแลตของเราละลายดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่เนยเค็มลงไปนะครับ เนยเค็มนะครับ ผมใช้เซสนะ จากนั้นนะครับก็ คนเนยให้ละลายเข้ากับ ช็อกโกแลตเลยนะครับ ตอนนี้เนยละลายดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ช็อกโกแลต spread ลงไป ช็อกโกแลต spread ผมใช้ตัวนี้นะครับของดีน่า hazelnut chocolate spread นะครับแบบนี้นะก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คนให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ผงโกโก้นะครับ ลงไป ผงโกโก้นะครับผมใช้ เดซี่นะครับตัวนี้อร่อยหอมด้วยนะครับแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยครับ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับยกลงเลย เดี๋ยวคนต่ออีกนิดนึงนะครับ มันจะมีบางส่วนที่อยู่ด้านข้างนะขูดด้านข้างลงมาด้วยนะครับ มันจะได้ส่วนผสมที่เข้ากันดีนะโอเค ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนผสมของแป้งนะครับอันนี้เป็นไข่นะครับผมใช้ไข่เบอร์ 2 น้ำหนักต่อฟองอยู่ที่ประมาณ50 กรัมเดี๋ยวตีไข่ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ แล้วก็ ตีส่วนผสมไข่กับน้ำตาลให้น้ำตาลพอละลายนะ โอเคน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะครับผมก็ใส่ กลิ่นวานิลาลงไปเลยครับ กลิ่นวานิลาผมใช้ตัวนี้ครับ ของวินเนอร์นะอันนี้หาซื้อง่ายเลยครับตามร้านทั่วไปเลย จากนั้นนะครับผมก็ร่อนแป้งลงไปนะครับ แล้วก็ผงฟู คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้ส่วนผสมของแป้งไข่เข้ากันดีแล้วนะครับ ช็อกโกแลตที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิลดลงละอุ่นๆนะครับใช้ได้ เราก็เทในส่วนของตัวช็อกโกแลตลงมาในแป้งเลย จากนั้นนะครับคนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันเลยครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์เลยครับ เดี๋ยวเราเทบราวนี่ใส่ ถาดเลยนะครับ หลังจากที่เราเท ในส่วนของตัวเนื้อเค้กลงแล้วนะครับก็พยายามเกลี่ยให้มัน พอดีพอดีนะครับให้เสมอ นะก็จะชั่งน้ำหนักประมาณสัก90 กรัมนะครับแล้วก็ เคาะนิดนึงนะ จากนั้นนะครับ นี่นะครับครัมเบิลไข่เค็มของเรานะที่เราแช่ไว้แช่เย็นไว้นะครับให้มันเกาะตัวนิดนึงแล้วเราก็บีบแค่พอแตกนะครับ ไม่ต้องแตกจนละเอียดนะ คือเนี่ยบีบให้มันแตกๆเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะสวยเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมา โรยบนหน้าเค้กของเรา เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการอบเค้กนะครับเราจะต้องมีการวอร์มเตาก่อนนะครับวันนี้ผมจะใช้เตาอบนะครับของ Technoplus รุ่น TNP 807B นะครับ ตัวนี้จะเป็นเตาอบ built-in ขนาด 80 ลิตรนะครับซึ่ง สามารถตั้งโต๊ะแบบนี้ได้เนาะแล้วก็ใช้ในอุณหภูมิค่อนข้างนิ่งนะครับ ผมจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศาไฟล่างบนเป็นเวลา 25 นาทีครับ เสร็จแล้วนะครับบราวนี่ของเราเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถึงค่อยมาดูผลงานกันนะครับ ก็สำหรับบราวนี่ครัมเบิลไข่เค็มสูตรนี้นะครับผมใช้เนี่ยผมใส่ถ้วยฟอยล์รหัส 4618 นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับมีหลายสี มีสีชมพูสีอะไรเนี่ยสีทองแดง สวยเขาเรียกอะไรนะ
โก
อ๋อ rose gold อันนี้สวยดีแล้วก็สีมอคค่าสวยสวยเลยล่ะมีหลายสีอยู่ก็ลองไปหาซื้อมาได้เลยนะครับว่าแล้วชิมเลยดีกว่านะรสชาติมันค่อนข้างลงตัวมันมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตแล้วมันมีรสเค็มตัดของครัมเบิลไข่เค็ม จัดเลย เนื้อเค้กมีความเข้มข้นมากๆอ่ะคือใครที่แบบว่าชอบช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลยอันนี้ถูกใจมากๆแล้วครัมเบิลกรอบมากๆกรอบๆเค็มๆหอมไข่เค็มนิดนึง พอเวลากินคู่กันรสชาติตัดกันลงตัว ถ้าเวลาอบนะครับ อบอยู่ที่ประมาณสัก 20-25 นาทีผมว่ากำลังดีแต่ถ้าเกิดสมมุติเราอบนานกว่านั้นนะครับจะมีปัญหาว่าตัวเนื้อเค้กมันจะแห้งเกินไปนะครับมันจะไม่ออกเป็นบราวนี่เนาะมันจะต้องฉ่ำๆนิดนึงนะครับก็สักประมาณ 25 นาทีเนี่ยกำลังดีแต่ว่าลองปรับขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละเตาด้วยนะครับ ไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของบราวนี่ครัมเบิลไข่เค็มกันหน่อยนะครับเป็นเมนูที่นำมาผสมผสานรสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับก็จะมีเป็น2ส่วนนะครับส่วนของตัวบราวนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวครัมเบิลไข่เค็มนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมใส่ค่ายิวมาให้ด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้จะมีอื่นๆเผื่อไว้ให้อีก 20% อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 9 ชิ้นต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ 23 บาท 13 สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 46 บาท 26 สตางค์ สมมติว่าผมขายถ้วยละ 45 บาท ผมก็จะได้กำไรต่อถ้วยอยู่ที่ 21 บาท 87 สตางค์ จะเห็นว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับในการอบบราวนี่นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 20-25 นาทีนะ ถ้าอบนานเกินไปเนี่ยตัวเค้กจะมีความฟูและแห้งทำให้ไม่มีความฉ่ำ ไม่น่ากินนะครับ ก็ลองดูปรับเวลาตามความเหมาะสมนะครับ